หมอเฟิร์นก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นหมอที่ออกมาทำออนไลน์เนาะแล้วอยากช่วยคนไทยให้เยอะที่สุด อยากชวนคนที่รักสุขภาพแบบคุณเนี่ยออกมาทำออนไลน์แบบนี้เยอะๆ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเข้ามาในโลกออนไลน์นะแล้วคุณอาจจะไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลแต่คุณแค่รักสุขภาพ อยากมาสร้างตัวตนแบบหมอเฟิร์นเนี่ยแล้วก็อยากสร้างรายได้เสริมจากงานประจำหรืออยากมี passive income ตอนนี้ตัดสินใจจะมาปล่อยของแล้วอยากจะสอนคุณให้ทำออนไลน์เป็น ซึ่งหมอเฟิร์นรู้เลยว่าสอนคนเดียวยังไงก็ช่วยคนได้ไม่เยอะเท่ากับไปสอนคนอื่นต่อ แล้วคุณก็เอาความรู้ของคุณเนี่ยไปบอกคนอื่นต่อด้วย โอ้โหหนึ่งคนรู้คุณก็ไปขยายขยายต่ออย่างเงี้ย ประเทศเราไม่มีคนป่วยแน่นอน โรงพยาบาลคนไข้ลดแน่นอน แล้วก็ทุกคนจะหน้าเด็กลงชะลอวัยแล้วก็อายุยืนมีความสุข happy ไปด้วยกัน ถ้าคุณสนใจนะ เข้ามาทำออนไลน์แบบหมอเฟิร์น หมอเฟิร์นรับปรึกษาออนไลน์ผ่านซูมเนี่ยแหละหนึ่งชั่วโมงเป็น private consult เลยว่าสำหรับมือใหม่นะ สมมุติว่าคุณกำลังเริ่มต้นทำเพจหมอเฟิร์นก็จะไกด์ให้ว่าควรทำยังไง มาทางนี้ทำคอนเทนต์แนวนี้ให้ได้ฐานแฟนแบบคุณเนี่ยที่น่ารักน่ารักเนี่ยทำยังไง แล้วบางคนกลัวว่าไม่รู้จะผลิตคอนเทนต์ยังไง ไม่รู้ว่าจะโพสต์เรื่องอะไร ไม่รู้จะถ่ายคลิปยังไง หมอเฟิร์นจะสอนให้หมดเลย แล้วก็ปรึกษาต่อได้อีก สามสิบ วัน ว่ามีปัญหาการทำออนไลน์ยังไงบ้าง ถ้าใครสนใจให้หมอเฟิร์นเป็นพี่เลี้ยงก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ปกติ private consult เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นอะแต่ว่าช่วงเนี้ยอยากสอนจริง ๆ ให้ออกมาทำออนไลน์แบบนี้ แล้วมันช่วยคนได้เยอะกว่า จากการที่คุณอาจจะพูดอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งคน สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเงี้ยแต่ถ้าคุณออกมาพูดออนไลน์แบบหมอเฟิร์นเนี่ยสิบกว่านาทีคุณพูดให้คนฟังได้เป็นพันเลยนะ ก็คือได้ไม่จำกัดอะได้อาจจะเป็นล้านก็ได้ถ้าคลิปนั้นของคุณไวรัลเชียร์อย่างนี้เลยให้คุณออกมาทำหมอเฟิร์นสอนให้แล้วก็บอกหมดเปลือกเลยว่าสร้างมาอย่างไง แล้วหารายได้จากออนไลน์ทำยังไง ราคาพิเศษวันนี้จาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือ หกพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง สอนหมอพยาบาลแล้วก็คนรักสุขภาพทำออนไลน์ ใครสนใจก็ติดต่อที่ข้อความได้เลยบอกว่าสนใจทำออนไลน์แล้วก็ปรึกษากับหมอเฟิร์นเป็นการส่วนตัว อยากสอนคุณให้มาช่วยคนเยอะๆมากเลย เพราะว่ารู้ตัวเลยว่าตัวเองสร้างคนเดียวไม่ Impact เท่ากับมีคนร่วมทางมาสร้างด้วยกันเยอะๆ แล้วก็ช่วยกันเปลี่ยนประเทศนี้ไปด้วยกันเนาะ